ฉันคือ Hungry Snake Sea Eater ในวันนี้พวกฉันจะมาเอาชีวิตรอดจากหลุมยักษ์ลาวา และถ้าอยากรู้ว่าพวกฉันจะรอดหรือไม่ ช่วยกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจกับพวกฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย และนี่ก็คือแก๊งของ Hungry Snake Sea Eater ที่จะมาเอาชีวิตรอดจากนี่เลย ก็จะเป็นหลุมยักษ์ที่มีลาวา ว้าวโอ้โห มีลาวาด้วยนะครับ พี่เจพีลองลงไปหน่อยละกัน ลงมาเลย โอ้โหข้างล่างมืดมากเลยนะครับโอ้โหเป็นลาวาเดือดๆเลยนะครับ มาดูกันว่าแก๊งของ Hungry Sea Eater นะครับ จะสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหมเอ่ย อันดับแรกพี่เจฟลีขอจับพวกมันโยนลงไปก่อนเลยละกัน มาเลยฉันไม่กลัวไอ้สระน้ำกระจอกนี่ นี่แน่ลงไปเลยอะไรวะเนี่ยร้อนร้อนร้อนช่วยด้วย เรียบร้อย หายไปเลยอ่ะถัดมาพี่เจฟลีก็จับแล้วก็เอามาแช่หน่อยอ่ะแช่ไว้เป็นไงบ้าง เฮ้ยทำไมมันร้อนขนาดนี้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ไม่นะทำไมมันร้อนขนาดนี้ ช่วยฉันด้วยเพื่อน นี่แน่จับแช่แล้วก็หายไปเลย โอ้โห โคตรโหด และถัดมาก็จะให้เออขอเป็นการต่อยแล้วกันนะครับทุกคนอ่าเป็นการถีบพวกมันลงไปข้างล่าง มาพี่เจฟลีก็จะเอาพวกมันมายืนอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็เตรียมพร้อมนี่แน่เอ้ยเดี๋ยวร่างระเบิดหายไปหมดเลย โอ้โห งั้นก็จะต้องจับพวกมันโยนลงไปข้างล่างนะครับอ่ะเอาแช่ไว้ตรงนี้ไม่ไม่ช่วยด้วยเพื่อนนี่แน่หายไปเลย แล้วก็เอาแช่ไว้ตรงนี้ปล่อยลงไป จับไอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ นี่แน่นี่แน่ช่วยด้วย เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ไม่มีใครรอดจากลาวายักษ์แห่งนี้เลย รอบนี้พี่เจฟลีก็จะให้เจ้า Hungry Snake Sea Eater นะครับ วิ่งลงบ่อลาวาเองเลย นี่มาเรามาหลอกล่อให้มันลงมาที่บ่อลาวากันนี้ครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง let's go เอ๊ะเอ๊ะพวกเราเจอมนุษย์นี่มันคืออาหารของพวกเรานี่นะไปกินมันเลยก็มาสิมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ามาดิไอ้เจ้ามนุษย์ฉันจะกินแกลงมาเอ่ยลงมาลงมาฮึบมาช่วยด้วยเพื่อนมันหลอกเรา อย่าลงมาโอ้โหนี่เนี่ยลงมารัวๆเลยนะครับทุกคนอ่ะมาใกล้ๆมันไม่นี่นะฉันจะกินแกมา มา โอ้โหเดี๋ยวหมดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีตัวไหนขึ้นมาได้เลยนะครับ จากบ่อลาวาแห่งนี้โอ้โห หายไปเลย รอบนี้ก็จะเป็นรถตู้นะครับพี่เจฟลีจะขับรถตู้หนีพวกมันนะครับ แล้วก็ให้วิ่งไล่หน่อยละกันมา เราจะหลอกล่อให้มันลงไปที่บ่อลาวาหลุมยักษ์นะครับสาม สอง หนึ่งไปเลย พวกเราเจอแล้วจะมาอยู่ตรงนี้ มาแล้วฟี มาเน่จะหนีไปไหนนี่ลงไปเลยลงไปเฮ้โอ้โหมันไม่ลงไปนะครับ มาเน่มาช่วยด้วย มีส่วนหนึ่งนะครับลงไปแล้วโอ้เลี้ยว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 เฮ้ยเลี้ยวยากมากเลยนะครับจะหนีไปไหน เฮ้ยพวกเรามาอยู่ตรงนี้ไปจับมันกินเลยโอ้โหไปไม่เป็นไรเลยอะหลอกล่อให้มันลงไปหน่อยแล้วกันลงไปเลยบ้านนี่เนี่ยโอ้ยพี่เจฟลีอยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้ขึ้นไปขึ้นไปเอ๊ะเดี๋ยวดูเหมือนว่าพวกมันฮึบอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ลงไปแล้วครับส่วนหนึ่งเฮ้ยแกหลอกพวกฉันมาดินี่แน่ลงมาเลยลงมาลงมาเลยเป็นไงเอ่ยมายังเฮ้ยเฮ้ยแกหลอกฉันเรียบร้อยลงไปทั้งหมดแล้วนะครับโอ้โห ถ้าเป็นให้วิ่งไล่รถมันก็จะไล่รถอย่างเดียวเลยนะครับ ในรอบนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ของเจ้า Hungry Snake Sea Eater ปะทะกับนี่เลยก็จะเป็นเจ้าปีศาจค้างคาวจาก เก้าสิบเก้า ใน The Forest อ่าฉันอยากจะกินปลาอยู่พอดีเลยมันคือปลาสายพันธุ์ไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่คือ Sea Eater เลยนะเพื่อนมาดูกันนะครับระหว่างแก๊งของค้างคาวปีศาจแล้วก็เจ้างูปีศาจ Sea Eater ใครจะเป็นผู้ชนะ สาม สอง หนึ่ง Let's go เฮ้ยพวกเราไปจับค้างคาวกินกันเลยฮ่าฮ่าเนื้อของค้างคาวจะต้องอร่อยแน่เลยว่าแต่จะมีตัวไหนลงบ่อลาวาไหมเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวยังไม่มีครับทุกคนนี่แน่มานี่เอ้ยเดี๋ยวไม่มีใครลงบ่อลาวาเลยไม่มาช่วยด้วยมาแล้วลงมาแล้วก็เหลือเจ้าค้างคาวนะครับนี่แน่เฮ้ยแกมาทำเพื่อนของฉันไม่ไม่เป็นไงเอ่ยพึบพึบยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่มาเน่เฮ้ยฉันจะกินแกพวกเรายังอยู่มาเน่เจ้าค้างคาวไม่เพื่อฉันตกบ่อลาวาโอ้ยเอาเรียบร้อยครับโอ้โหและผู้ที่ชนะก็คือแก๊งของ Hungry Snake Sea Eater มาพี่เจฟลีจะจับพวกมันลงไปเลยละกันนี่จับไว้แช่แบบนี้หายไปเลยนะครับอ่ะแช่ไว้มันก็จะหายแล้วก็ลงไปลงไปแล้วก็ลงไปช่วยด้วยเรียบร้อยอันนี้เขาเป็นซากศพเอาลงไปได้ไหมฮึบฮึบอู้ซากศพก็ลงไปได้นะครับแล้วก็ยังอยู่นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวซากศพก็จะลอยขึ้นมา รอบนี้ก็จะเป็นเจ้า Hungry Snake Sea Eater นะครับโอ้โหต่อแถวกันแบบนี้เลยโอ้โหโคตรเป็นระเบียบมาสู้กับนี่เลยก็จะเป็นเจ้า Hungry Worm ฉันอยากจะกินพวกแกอยู่พอดีเลยฉันต้องการที่จะกินอาหารพวกเราไปจับพวกมันกินมาดูกันนะครับสองแก๊งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะสาม สอง หนึ่ง let's go มาแล้วอู้เริ่มแตกแถวแล้วครับทุกคนส่วนตรงนี้อ่ามันอยู่ตรงนี้พวกเรากระโดดไปงับมันเลยยังไงเอ่ยใครจะลงบ่อลาวาก่อนกันมานี่มานี่นี่แน่นี่แน่โอ้ยโคตรโหด Hungry Snake ฮึบปึ๊บไปไงเอ่ยนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยโหดกว่านี้มีไหมเอ่ยโอ้โหแป๊บเดียวนะครับเจ้า Hungry Snake Sea Eater จับกินหมดเลยพี่เจฟลีก็ได้เพิ่มแก๊งของ Italian Brainrot นะครับมาสู้กับ Hungry Snake Sea Eater กับที่เหลือหน่อยแล้วกันนะครับนี่เลยฮ่าไอพวกนี้ฉันไม่เคยเจอพวกเราไล่จัดการมาเลยเออเดี๋ยวทำไมสู้กันเองวะเนี่ยมาเดนี่แน่ ไอ้พวกนี้แปลกดีเนื้อน่าจะต้องอร่อยแน่เลยไล่กินมันนี่แน่นี่แน่เออเดี๋ยวเหลือเจ้าแซมมี่ยังอยู่ครับมาเน่มาเน่นี่แน่โอ้ยสู้กันที่ปากบ่อลาวาเอ้ยเจ้าแมวไม่รอดแล้วเหลือเจ้าหอยทากนะครับนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยเดี๋ยวนะผู้ที่ชนะก็ยังเป็นเจ้า Hungry Snake Sea Eater โอ้โห โหดจังเลยงั้นก็จับพวกมันลงไปเลยละกันไม่ฉันคือผู้ชนะจะลงไปได้ไงวะเนี่ยนี่แน่โอ้ยลงไปทั้งหมดเลย และตอนนี้พี่เจฟลีก็ได้เพิ่มเจ้าบอส Hungry Snake Sea Eater โอ้โห นี่คือร่างบอสเลยนะครับมีพลังด้วยสู้กับนี่เลยก็จะเป็นบอสเอลแกนมาจ้า มาสิฉันไม่กลัว ฉันมีสามหัวพร้อมที่จะงับหัวของแกเพิ่มโอ้โห รอบนี้เป็นศึกของบอสนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะสาม สอง หนึ่ง let's go โอ้ยเดี๋ยวจะมาอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมาเน่เฮ้ยแกจะต้องตายฉันจะมากินแกแล้วยังไงเอ่ยฮึบฮึบยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเออไม่ไม่นะพลังมาเลยวันเนี้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะผู้ที่ชนะก็คือเจ้า บอส Hungry Snake Sea Eater เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยแป๊บเดียวนะครับฮ่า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 ฉันคือ Sea Eater ที่โหดที่สุดเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ยโอ้โหเดี๋ยวรอให้มันไล่พี่เจฟดีหน่อยละกัน ฮึบยังไงเออโอ้โห มันโดดมาแบบนี้เองครับมันมีพลังแอบแฝงอยู่นะครับฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่ฉันจะกินแกดูดแกเข้าในปากของฉันแล้วฉันก็จะเคี้ยวฮ่าฮ่าฮ่านี่โอ้ยนี่เลยนะครับว่าแล้วเธอมันโหดมันมีพลังนี่นาโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเวียนหัวเวียนหัวโอ้ยฮึบโอเคเดี๋ยวพี่เจฟได้อยู่ไหนเอ่ย ยังอยู่ใน map เหมือนเดิมนะครับโอ้โหมันโหดกว่าที่คิดนะครับมาเน่แต่ว่ามันวิ่งไม่ได้นะครับมันติดมันติดเดี๋ยวช่วยมันหน่อยละกันอะนี่แน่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 มันตัวใหญ่เกินนะครับเอ้ยเดี๋ยวนี่แน่ปล่อยพลังหามาเน่อยู่ไหนเอ้ยวิ่งมาดิวิ่งมาดิมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว ได้ไหมเอ่ยมาเน่เออวิ่งมาแล้วถือว่าวิ่งเร็วอยู่นะครับจะหนีไปไหนไอ้เจ้ามนุษย์แกจะต้องเป็นอาหารของฉันมานี่โอ้โหพลังของมันสามารถพ่นน้ำออกมาได้นะครับมามาหลอกล่อให้มันลงมาข้างล่างนี้หน่อยมานี่สิมานี่อยู่ไหนแกอยู่ไหนวะเนี่ยไม่ไม่แกหลอกฉันโอ้น้ำน้ำกระเด็นเลยครับทุกคนโอ้โหเป็นไงเอ่ยมาเน่ เรียบร้อยโอ้โห ลงไปในบ่อลาวาเรียบร้อยนะครับโอ้โหน่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ ในรอบนี้ก็จะเป็นเจ้า hungry worm phase สามนี่เหรอโอ้โหเป็นหนอนที่แบบว่าร่างอัปเกรดนะครับมีฟันอยู่ที่หน้าด้วยสู้กับเจ้า Sea Eater นะครับเป็นร่าง Hungry Snake นะครับอ่าอยู่กลางบ่อลาวาเหมือนเดิมมาดูกันนะครับว่าแก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะแล้วก็ใครจะลงไปที่บ่อลาวากันบ้างสาม สอง หนึ่ง let's go ไอ้นี่มันคือเจ้าหนอนสีเขียวนี่นะ <laughs> มามาเจ้าหนอนชาเขียวมาเป็นอาหารของพวกฉันซะเถอะเอาแล้วจะมีใครลงไปในบ่อลาวาไหมเอ่ย ฉันหิวพวกเราเข้าไปกินมันเลยไอ้ตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้นี่นะมีใครลงมาไหมเอ่ยมาช่วยด้วยเออมาโอ้ยรอบนี้ลงไปในบ่อลาวากันเยอะเลยนี่แนะมาดิมาดิเออเออมา พวกเราก็ไปกินมันหน่อยในเก็บอาจจะเพื่อนของฉันโอ้โหดูสูสีมากเลยครับทุกคนตอนนี้นี่แน่ก็มาสิมาสิมานี่นี่แน่นี่แน่มา เรียบร้อยแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับลงไปข้างล่างโอ้โหซากศพของมันลอยขึ้นมาเลย <laughs> นี่ไงโอ้โห ผู้ที่ชนะก็คือเจ้า hungry worm phase สามนะครับไปไหนเอ่ยอาหารมันอยู่ไหนอาหารของฉันอยู่ไหนบ้างวะเนี่ยฉันหิวโอ้โหทำไมโหดขนาดนี้ในรอบนี้เจ้าบอส Hungry Snake Sea Eater มาแทนนะครับทุกคนแต่ว่าพี่เจฟลีทำให้มันกลายเป็นตัวเล็กนะครับเพื่อที่จะสามารถวิ่งได้นะครับอ่ารอบนี้ก็เหมือนเดิมมาล้างแค้นหน่อยสิหนอนเนี่ยไอ้พวกหนอนพวกนี้บังอาจมาทำลูกน้องของฉันได้เวลาล้างแค้นคืนแล้วเอาไปกินดิพอราโอ้โหพ่นพลังได้แต่ไกลเลยนะครับ ตัวเล็กแค่นี้เสร็จพวกฉันแน่ไอ้เจ้า Sea Eater กระจอกมาแน่เออยังไงเอ่ย Sea Eater ตัวเล็กนิดเดียวเฮ้ยมาดิก็มาดิแน่พ่นพลังใส่หน้าซะเลยนี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อยโอ้โหนิดเดียวเหลือแต่หัวเรียบร้อยไม่รอดเลยนะครับโอ้ยร่างบอสโคตรโหดเลยนะครับนี่ลงไปเลยซากศพอ่ะเดี๋ยวพี่เจฟลีลองจับมันลองมาแช่หน่อยละกันระดับบอสจะโหดขนาดไหนเอ่ยอ่ะแช่ไว้ข้างล่างฮึบฮึบอู้เลือดจะหมดเหมือนกันนะครับโอ้โหแต่ว่าบ่อลาวาโหดกว่านี้นี่ลงไปเลยหมายเรียบร้อย ในรอบนี้ก็จะเป็นเจ้า Hungry Worm Sea Eater นะครับมามาสู้กับแก๊งของเดียวกันหน่อยละกันนะครับก็จะเป็น Hungry Snake Sea Eater เหมือนกันโอ้โห แก๊งเดียวกันจะต้องมาสู้กันเองนะครับมาดูกันหน่อยสิใครจะเป็นผู้ชนะสาม สอง หนึ่ง let's go ฮะพวกแกทรยศพวกแกจะต้องถูกกินไอ้พวก Sea Eater กระจอกมาแล้วยังไงเอ่ยแก๊งเดียวกันนี่แน่โอ้โหจับคู่หนึ่งหนึ่งเลยครับทุกคนตอนนี้มาดิก็มาดิมีใครจะลงมาบ่อลาวาไหมเอ่ยเอ้ยเอ้ยนิดนึงนิดนึง เกือบเอ้ยเดี๋ยว เรียบร้อยอุ้ยผู้ที่ชนะก็คือเจ้า Hungry Snake Sea Eater ว้าวแสดงว่าโหดกว่า Hungry Worm นะครับ Hungry Snake อะจับพวกมันลงไปในบ่อลาวาเลยนี่แน่ไม่อะไรวะเนี่ยฉันคือผู้ชนะเฮ้ยทำไมเอาฉันลงป่าช่วยด้วยเรียบร้อยกลายเป็นเจ้า Hungry Snake ย่างไปเลย ในรอบนี้พี่เจฟลีก็ได้เพิ่มทุกแก๊งเลยนะครับนี่เลยโอ้โห มาเพียบเลยนะครับตัวละครใหม่ๆอ่าทั้งหมดห้าแก๊งนะครับทุกคนมาดูหน่อยสิว่าสู้บนที่ปากบ่อลาวานะครับจะมีใครที่จะรอดแล้วก็ชนะบ้างสาม สอง หนึ่ง let's go โอ้โห ตอนนี้มันก็จะมั่วๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีทั้งหมดกี่แก๊งเอ่ยมีประมาณห้าแก๊งนะครับโอ้โหแยกไปกลุ่มเลย
ไอตัวนี้น่าอะไรเนี่ย ฉันอยากจะกินค้างคาวค้างคาวจ๋ามันเป็นอาหารฉันซะเถอะนี่แน่งับหัวของมันซะเลย
โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นค้างคาวนะครับสู้กับ Hungry Worm Sea Eater ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นค้างคาวสู้กับ Hungry Snake Sea Eater นะครับยังไงเอ่ย
นี่แน่ ไล่จับพวกมันกินเลยนี่หักปีกแล้วก็กิน
ส่วนตรงนี้อู้กำลังสู้อยู่นะครับก็จะเป็นเจ้า Hungry Worm phase สามเอ้ยสู้เองแล้วครับทุกคนตอนนี้
นี่แน่นี่แน่เฮ้ยมันคืออาหารของฉันอย่ามาแย่งนี่ฉันบอกว่าอย่ามาแย่ง
หายยังไงเอ่ยเอ๊ะ เรียบร้อยโอ้โหก็ยังถือว่าโหดเหมือนเดิมนะครับเจ้า Hungry Snake Sea Eater โอ้โหเหลือทั้งหมดห้าตัวเลย ตอนนี้เจ้า Hungry Snake Sea Eater ก็ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนี่เลยนะครับโอ้โหพี่เจฟลีให้มันล้อมอยู่ที่นี่เลยนะครับหลุมยักษ์ลาวาโอ้โหเยอะมากๆนะครับหนึ่งร้อยตัวเลยมาดูกันนะครับพี่เจฟลีจะให้พวกมันวิ่งลงในบ่อลาวากันเองจะเป็นแบบไหนเอ่ยสาม สอง หนึ่ง let's go
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพวกเราเจอมนุษย์หิวฉันหิวพวกเราไปไล่กินมนุษย์กันเลย
มาแล้วหนึ่งร้อยตัวเลยนะครับตอนนี้ยังไงเอ่ยลงบ่อลาวาไปเลย
มาเน่ไม่ไม่อย่าอย่าลงมาพวกเรา
มาหลอกล่อให้พวกเราลงมาในบ่อแห่งนี้นี่ลงไปเลยโอ้โหตรงนี้โคตรเยอะเลยโอ้โห หนึ่งร้อยตัวไปเอ่ยนี่แน่ลงไปลงไปรัวๆเลยลงไปรัวๆเลย
นี่แน่มา ทำไมไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้มันกินยากขนาดนี้วะเนี่ย
เป็นไงเอ่ย
เฮ้ยไม่นะเพื่อนของฉัน
โอ้โหเยอะมากเลยครับหนึ่งร้อยตัวมาแล้วมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้โห มาเป็นขบวนเลยโอ้โหนี่นี่ลงมาเลย ตอนนี้กลายเป็นเจ้า sea eater ทอดไปแล้วครับทุกคนลงมานี่ลงมาเลยแล้วก็เหลือตรงนี้ลงมาสิลงมาสิมาดิ
เฮ้ยมานี่ไม่ไม่เฮ้ยหนอเนี่ยแกทำเพื่อนของฉันช่วยด้วย
โอ้ยังเหลืออยู่นะครับเหลือตรงนี้มานี่โอ้ยมันติดมันติด
เฮ้ยช่วยด้วยขาจะติดขาจะ
ติดอาจจะช่วยแล้วก็ลงมาข้างล่างเลยเชิญลงมาข้างล่างเลยเพื่อน
มาดิมาสิก็มาดิ
ลงมาเลยลงมาเลยเรียบร้อยสรุปแล้วไม่มีใครสามารถรอดจากลาวาแห่งนี้ได้โอ้โหเป็นลาวาที่โหดมากๆเลยครับ